สวัสดีครับ กลับมาพบกับอ้วนกินแหลก in Korea อีกครั้งนะครับ แต่วันนี้ไม่ได้กินครับ วันนี้มาลุ้นครับ เมื่อวานวันหยุด ก็เลยนอนเขี่ยไปเขี่ยมาก็เลยไป เอฟ มาสองกล่องครับ อันนี้กล่องเล็กครับ ส่วนอันนี้อันนี้กล่องใหญ่นี่เดี๋ยวจะมาลุ้นด้วยกันครับ เดี๋ยวลุ้นกล่องเล็กก่อน กล่องเล็ก อันนี้กล่องสุ่มในเกาหลีนะครับ เขาไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง ก็ลุ้นลุ้นครับว่าก็ลุ้นกันแหละครับ รางวัลใหญ่เขาก็บอกว่าเป็น ไอโฟน สิบสี่ เขาอ่ะ <laughs> นะครับ เดี๋ยวลองลุ้นกันครับว่ามันมีอะไรกันนะ เอาละครับ เปิดแล้วครับ เปิดผ้าม่านกั้นครับอ่ะปึ๊บครับ ไม่มีอะไรเลย กล่องนี้ก็มูลค่า สี่หมื่นเก้าพัน วอนนะครับ มีอะไรไหม คืออะไรอ่ะ คืออะไร
คูต้า
คูเตอร์ มัน อันนี้ สี่หมื่นเก้าพัน ราคากล่องนี้ก็ สี่หมื่นเก้าพัน ได้แล้วครับ ได้ทุนแล้ว ได้ทุนคืนแล้ว สี่หมื่นเก้าพัน ครับ ดูหน้าตาก่อนเป็นไง กินแล้วจะสวยเหมือนสาวๆในกล่องนี้ใช่ไหมปั๊บ มันคืออะไร มันคืออะไร ดูครับ ผมลองดูว่ามันคืออะไรครับ มันคืออะไร อย่าบอกแล้วพลาดทำไม <laughs> จริงๆ คืออะไรอ่ะ
ฉีกดูสิ
มันต้องเป็นอะไรกินได้แน่ๆเลยครับ
ก็กินได้ ก็บอกว่าคูต้า คูต้า
คูต้า โอ้ อะไรนี่ มันเป็นผงอ่ะ นี่ครับ อย่างแรก อย่างแรก มูลค่า สี่หมื่นเก้าพัน อันนี้ได้ทุนแล้ว ได้ทุนแล้วครับ ผมอ่านไม่ออกว่ามันคืออะไร ปั๊บ จบแล้วครับหนึ่งอย่าง ก็เป็นครีม ครีม อันนี้ก็ครีม ลองดูครับ ครีมใช่ไหมอันนี้
ไม่
ซื้อมาแล้วต้องใช้ด้วยนะครับ อ่านไม่ออกอ่ะ
เปิดกล่องใหม่เถอะ
เดี๋ยวนี้ต้องไปแปลภาษาก่อนครับ น่าจะเป็นครีมอะไรสักอย่าง นะ น่าจะเป็นครีมแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็น วัสลีนนี่ในวัสลีนทามือโอเคครับ กล่องนี้ก็มีแค่นี้ครับหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว ไหน ไอโฟน สิบสี่ อันนี้กล่องนี้มูลค่า สี่หมื่นเก้าพัน วอนครับจบ จบแล้ว นี้มาลุ้นกล่องกล่องใหญ่ กล่องใหญ่กล่องใหญ่
เปิดผิดด้าน
ไม่มีนั่นไง ที่หน้ากล่องบอกระวังแตกไม่รู้สงสัยจะเป็นแก้วหรือเปล่า อ่า มันคืออะไร ไม่มีแต่กล่องใหญ่อะ กล่องใหญ่เลย คืออะไรวะหนึ่งแสนวอน อะไร
ไม่รู้ ครีมหรือเปล่า
น่ากลัวเนาะ
เออ เปิดดูดิ
อันนี้อาจจะลุ้นนี้ก่อนครับ คืออะไรอ่ะ ครีมแน่เลย อะไรนี่ มีอันนี้ด้วยครับไม่รู้อะไร เป็นเงินหรือเปล่า อ่า แจ็คพอตครับ เป็นเงิน <laughs> อ่ะครับ ได้มาสามหมื่นอ่าได้แล้วได้เงินสดครับอันนี้เป็นเงินสดเงินสดเงินสดสามหมื่นได้ได้เฉยเลย ได้เงินแล้วนะสามหมื่น ตอนนี้ ขาดอยู่ทุนอยู่อีกหกหมื่น หกเจ็ดแปดให้ขาดเท่าไหร่วะสี่หมื่น
ดูป้าย
ฮะ
ดูป้าย
อันนี้ไม่รู้อะไรแสนหนึ่ง ลุ้นลุ้นลุ้น กระเป๋าหรือเปล่า
อืมไม่ใช่อ่ะ
หนักอึ๋งเลย
ครีมหรือเปล่า
โอ้โหอะไรเนี่ยครีมแน่เลยครับ มาแล้วผมจะหล่อแล้วทีเนี้ย ครีมหรือเปล่า นี่อะไร ครีมครีมครับครีม ครีมนี่ไง ครีม ครีมครับครีม วิปปิ้งครีมไม่ใช่อันนี้คือครีมทาหน้าครับ นี่ชุดใหญ่แน่เลย อะไรอ่ะ น่าจะเป็นของ โอ้อะไรเนี่ย เป็นครีมเหรอครับ เซ็ตใหญ่เลย นี่ครับ ผมจะหล่อแล้วทีเนี้ยอันนี้น่ารัก ไม่รู้อะไร เอาละครับ คนข้างหลังกล้องยืนยิ้มแล้วครับเพราะ
ใส่ดีๆใส่ดี
เพราะว่า ได้ของถึกใจ
ปิดไม่ได้ ปิดไม่ได้
ได้ของถึกใจแล้วครับ ไอ้ที่บอกว่าหลอกสั่งมาให้เราเนี่ยคงไม่ใช่แล้วล่ะครับ กล่องแรกก็
มันไม่ใช่ขยับมาหน่อย
อ๋อลงอย่างนี้ใช่ไหม โอเค มูลค่านี้ก็หนึ่งแสนวอนครับ ก็ถือว่าโอเคละคุ้มละ แล้วก็เงินสดอีก ตอนนี้ได้แล้วนะ เงินสดสามหมื่นได้แล้ว ต่อไปก็ นี่คืออะไร อันนี้รวมกันก็สองหมื่นห้าโอเคแล้วครับ
คนละราคา คนละเออมันตัดก่อน
ไม่มีอะไรเป็นของผู้ชายเลย มีแต่ของผู้หญิงเนี่ย อันนี้เป็นคูต้าอีกแหละ หนึ่งพันมิลลิกรัม น่าใช่แหละครับ คูต้า
ดูราคาดิ
เก้าพัน อันนี้เก้าพันวอน คูต้าอะไรครับ โอเค สรุปแล้วคือมีคนอยากได้เครื่องสำอางนะครับ ก็เลย สั่งกล่องสุ่มมา แย่ มีแต่ครีมไม่มีของผู้ชายเลย ครีมอีกครับ <coughs> ครับ นี่ ว้าว สำหรับกล่องสุ่มนี้ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็มีเงินอีก
อีกอัน
แล้วก็มีเงิน เหลืออีกอันนึง อ๋อ อันนี้ผมใช้ได้อยู่ครับ ที่มาร์กหน้า นี่ ที่มาร์กหน้าครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวกล่องสุ่มกล่อง เดี๋ยวจะหาสุ่มมาใหม่มาเปิด เปิดให้ดูใหม่นะครับ นี่แหละครับ กล่องสุ่มเกาหลีก็ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ก็จบไปแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย